ที่นี่น่ากลัวจังเลยฉันอยู่ที่ไหนอะดูเหมือนว่าฉันถูกลักพาตัวมาใครก็ได้ช่วยด้วย กรีดร้องเข้าไปไม่มีใครช่วยเธอออกมาหรอกเธอถูกล็อกไว้ที่นี่และฉันก็เก็บกุญแจไว้แล้ว <laughs> เธอต้องอยู่กับฉันตลอดไป ทุกครั้งที่ชนะ challenge ฉันจะให้กุญแจดอกหนึ่งถ้าชนะก็กลับบ้าน โชคดี อะไรอะไรอะเริ่มจากอะไรดี งั้นก็เอาถังใบนี้แล้วกัน โอ้ย โอ้โห ลูกกวาดนี่นะ อร่อยจัง อะไรอะไร หยุดนะ ทีนี้มาลองถังนี้ดีกว่าเดี๋ยวเจอกัน เอาละเอาละ ก็ได้มาดูกันในนี้มีอะไรฮะ ไม่นะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ถังโชคร้ายนี่นะเอ้ย เมือกสีเขียวอย่าแหยง อันนี้อาจจะดีก็ได้โอ้ย หัวฉัน อะไรกันเนี่ย นี่คืออะไรกุญแจ ฮะไปดูกัน ไขกุญแจอันแรก เย้ อะไรต่อไปอะ พร้อมแล้วใช่ไหม <laughs> นี่แหละกุญแจตั้งใจดูให้ดีๆเวทมนต์ โอ้เพียง ตู้เซฟเหรอ ต้องน่าสนใจแน่ๆ <laughs> เอาล่ะเอาล่ะมาดูกันเอาอันนี้แหละโอ้ เค้กนี่นะ ว้าว ฉันอยากลองกิน มาลองแล้วนะ อร่อยจังเลย สุดยอด อะไรอะ เฮ้ยก็ได้ มาดูตู้ต่อไปดีกว่าในนี้มีอะไรนะ ไม่เข้าใจเลยอะ น้ำยาอะไรสักอย่าง กลิ่นมันช่าง ไม่เข้าใจอยู่ดี แล้วเข้าแล้วเข้า ก็ได้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นฮ่าฮ่าฮ่า น่าสนุก แวมไพร์ ต้องดื่มอีก อะไรอะ ฉันคือ พระเหรอ แล้วถ้าอีกครั้งล่ะ ดูเหมือนว่าฉันกลับมาเป็นตัวเองแล้ว น้ำยาบ้า ฉันไม่อยากลองอีกแล้ว แล้วกล่องสีเหลืองมีอะไร น่ากลัวจังเลย เป็นไงเป็นกัน อ๋อ พริกสุดเผ็ด ซอสก็เผ็ด ไม่นะ มันต้องสนุกแน่แน่ <laughs> อะไรเนี่ย ใส่น้ำยาอันนี้ด้วย ทีนี้สิ ของอร่อย เอามากินรวมกันจะยิ่งอร่อย มาลองกันเถอะ ดีจังเลย อะไรอ่ะ กุญแจ กุญแจอันที่สองเปิดได้แล้ว เฮ้ย จะทำอะไรต่อไปดีนะ โอ้ ฉันมีไอเดีย เวทมนต์นิดหน่อย และ โอ้ เอาไป มันคืออะไรอ่ะ หนังสือเหรอ มาดูกัน โอ้ย ฮ่าฮ่าสนุกจัง <laughs> ออกไปนะ ออกไปนะผึ้งบ้า เร็วเข้าเร็วเข้าเจ้าพวกผึ้ง ออกไปนะ เอ้ย กลับไปที่เดิมแล้วเฮ้ย ให้ตายเถอะ จบเร็วจัง ไม่สนใจเลย แล้วนี่คืออะไรอะ กลัว อะอะไรอะ เอาไปสิ มันเป็นของเธอ อ๋อ จริงเหรอ เอ้ย นี่มันอะไร น้ำพุ่งออกมาเต็มไปหมด อะไรกันเนี่ย โอ้ อุ๊ปส์ แล้วนี่คืออะไรอะ ไม่รู้สิ อ๋อ งั้นมาดูกัน ฮะ อะไรเนี่ย กุญแจเหรอ เจออีกอันแล้ว ของกินมากมาย แล้วกุญแจอยู่ไหนอะฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ไอเดีย มันต้องสนุกแน่ แล้วก็เวทมนต์ เราได้น้ำยาวิเศษ ฮ่าฮ่าฮ่า โอมเพียง <laughs> อะไรอะ โอ้ฮะกุญแจ เอ้า หยิบไม่ได้อะ ไม่ไม่ไม่ เธอต้องลองทุกอย่างก่อน อ๋อ อย่างนั้นเหรอ โอ้สบายมาก ไหน ค่อยๆดึง ม้วนแล้วก็ม้วน อีกนิดนึง ต้องมือนิ่งๆเอ้ย เอ้ย ฉันได้อันนี้มาลองกันเถอะ โอ้อร่อยจังเลย ดีจัง ว้าว ดึงอีกดึงอีก เร็วเข้าเร็วเข้า ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้ โห โอ้ยน่าเบื่อจัง ของอร่อยนี่นะ วิเศษไปเลย มาทำกันต่อ ค่อยๆม้วนค่อยๆเร็วเข้าเร็วเข้าสิตอนนี้แหละ ขอให้ฉันโชคดี ฉันกินเล็บเข้าไป จะถึงแล้วโอ้ย ถึงแล้ว สุดยอดเลย เย้กุญแจ ได้ยังไงกันเนี่ย รีบไปไขกุญแจกัน เจ๋งอ่ะ ดูนี่นะว่าฉันทำอะไรได้จากแอปเปิลกลายเป็นโค้ก อะไรเนี่ย และฉันจะเอาให้ใครดูถ้าเธอไม่สนใจ โอ้โห เครื่องดื่มมากมายมีแต่ของอร่อยทั้งนั้น เริ่มจากอะไรดีนะ งั้นฉันจะลองอันนี้แหละ โอ้อย่าพึ่งยังไม่ง่ายขนาดนั้นนะ เราต้องทำภารกิจทีนี้ เธอต้องเอาขวดไปวางให้ถูกที่ขอให้โชคดี โอ้ยภารกิจอีกแล้ว ฉันคิดว่าน่าจะอยู่ตรงนี้นะส่วนแฟนต้ามันอยู่ตรงนี้ เธอทำได้ยังไงกันเนี่ย แล้วโค้กล่ะมันอยู่ตรงไหนนะตรงนี้ป่ะ เราเข้าทำพลาดสิ หรือว่าตรงนี้ไม่นะไม่นะ ไม่ฉันว่าตรงนี้แหละ อ่าฮะใช่แล้วใช่แล้วเอาไม่ตรงนี้โอ้ไม่ไม่ใช่ ตรงนี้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  ตรงนี้ เธอทำถูกอีกแล้ว ส่วนสองคนนี้อยู่ตรงนี้แหละ ตอนนี้เธอทำผิดพลาด โอ้สมน้ำหน้าติดกับแล้วเธอวางขวดผิดเธอแพ้ โอ้ ไม่ใช่นะแบบนี้สิถูกต้อง อะไรกันเนี่ยไม่ เมื่อกี้มันอยู่อย่างนี้ ไม่แบบนี้เอากลับคืนมา ไม่ต้องแบบนี้สิ หยุดหยุดได้แล้วมันอยู่แบบนี้เข้าใจไหม ไม่แบบนี้ อย่าแตะต้อง ฉันจะแตะต้องแบบนี้สิ อ๋อถูกแล้วต้องแบบนี้สิฉันทำถูกหมดเลย อะไรนะ มันเป็นไปได้ยังไงกัน เอ้ยเธอทำให้ฉันหงุดหงิดเหลือเกิน ก็ได้เอากุญแจของเธอไป อ๋อขอบคุณนะดีใจจัง ไปไขกุญแจกัน แล้วมีอะไรอีกอะ โอ้เขาวงกตเหรอ ใช่และมันจะไม่ง่ายเลยล่ะ เอานี่ไป แล้วต้องทำยังไงอะ อ๋อ เข้าใจแล้ว เอาปิงปองวางไว้ที่ช้อนและอย่าทำมันหล่นและจากนั้นก็ค่อยๆเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ โอ้ยน่าตื่นเต้นและก็น่ากลัว ฮ่าฮ่าจะหล่นหล่นหล่นสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตั้งสติก่อนตั้งสติก่อนอ๋อไม่ เฮ้ยมาทำกันต่อ หล่นสักทีสิเราเข้า ฉันต้องทำได้ เอาละ อีกนิดเดียว <laughs> นี่ไงกลับมาเข้าที่แล้ว เฮ้ยได้ยังไงกัน เหลือเกิน เอาลมไป โอ้ยลมแรงจัง ใช่ ให้ตายเถอะ <laughs> มาทำกันต่อ โอ้อีกนิดเดียวเท่านั้น อีกนิด กุญแจ มาไขกุญแจกัน แล้วต่อไปคืออะไร <laughs> และนี่คือภารกิจที่น่ากลัวที่สุด เธอต้องเป่ายิงฉุบ อะไรนะ เอางั้นก็ได้ เป่ายิงฉุบ ได้ยังไงกันเนี่ยฉันออกคอนฉันแพ้ ฮะอย่านะ อะไร เอ้ยก็ได้ เอากุญแจของเธอไป ฉันชนะ เฮ้ มาไขกุญแจดีกว่า ถ้าเธอชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราแล้วเจอกันใหม่นะบาย